จากคลิปที่แล้วที่ผมได้รับนักเรียนญี่ปุ่นมาอยู่ด้วยกัน แล้วได้เจอกับ culture shock ต่างๆ เรามาดูกันต่อดีกว่าครับ ว่าสัปดาห์สุดท้ายเพื่อนๆต่างแดนของผมจะเจออะไรแปลกๆในโรงเรียนไทยบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ถัดมาวันนี้พวกเราก็จะไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งก็จะพาไปเที่ยวชมโบราณสถานต่างๆ ซึ่งที่ที่อยู่ตอนนี้ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองครับ
すごいなんか、うん、歴史を感じる。うん。
จากนั้นก็พาไปกินข้าวร่วมกันครับผม พอกินเสร็จก็ไปขี่ช้างกันต่อ แล้วจากนั้นพวกเราก็ไปตามสถานที่ต่างๆครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมาก ข้ามไปตอนที่อยู่ที่ BTS กันเลยดีกว่าครับ คือสาเหตุที่ผมเลือกที่จะพาเขามาที่กรุงเทพวันนี้เลยเพราะว่าไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเที่ยวแล้วก็เที่ยวให้สุดไปเลย แล้วก็พรุ่งนี้จะได้ไปซื้อของฝากแล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเยอะ เวลานอนของเขาจะได้พอ แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบเพลียๆตอนที่ไปโรงเรียน
さっき行ったところはどうだった？
屋上の景色が綺麗で、アボカドヨーグルトは美味しかった。
美味しかった。ジャケタは？ああ、美味しかったよ、ヨーグルト。写真スポットが良かった。写真スポット。
แล้วในที่สุดพวกเราก็ถึงที่เยาวราชสักทีครับ
じゃあ僕、サソリ。サソリ。
食べたことある？あ、食べたことがない。何を食べたい？
รอบที่แล้วเพื่อนที่มากินแมงป่องไปแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไร รอบนี้ผมก็เลยอยากลองกินบ้างครับ
食べます。美味しい？ええ。美味しい。
美味しい。อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
食べた。あ、どうですか？อร่อยมาก
แล้วจากนั้นเราก็นั่งรถตุ๊กๆด้วยกันครับ
今日はアユタヤでタイみたいなとこ感じて、バンコクでサイアムで東京みたいで、チャイナタウンで中国みたい。
いろいろな国
うん。
みたいね。
うん。
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ข้ามมาวันถัดมาครับ ก็จะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งจะเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยคิดว่าพาพวกเขาไปซื้อของฝากกันเลยดีกว่า
ก็
วิดีโอ
ขอบคุณครับ たくさんお土産を買ってもらいました。
มาเริ่มเช้าวันจันทร์อันสดใสที่โรงเรียนกันเลยดีกว่าครับ ในที่สุดก็ถึงคาบเรียนที่เขาจะได้มาเรียนกับห้องศิลป์ญี่ปุ่นสักที หลังจากที่ไปห้อง EP มานาน
みんなに優しくしたいと思ってます。
แปลเหรอครับ
จู่ๆก็โดนให้แปล แอบตั้งตัวไม่ทัน กลับบ้านมาก็เปิดคอนเสิร์ตกันต่อครับ
変わりゆくものは
หลากหลายแนวเพลงมากครับ วันนี้วันอังคาร และโรงเรียนมีทัศนศึกษาให้ไปที่ดรีมเวิลด์กัน ซึ่งทั้งสองคนได้ไป แต่ผมไม่ได้ไปเพราะต้องเรียนหนังสือที่โรงเรียนกับเพื่อนๆเนาะ
กี่บาทวะ60 บาทไอ้เนี่ย60 บาท โอเค
ดูเล่นแต่ละอัน อยู่ที่นั่นพวกคุณคงจะสนุกกันมากๆ ตัดภาพมาที่โรงเรียนครับ
สวัสดีครับ วันนี้คุณออนซีนรู้สึกยังไงบ้างที่คนญี่ปุ่นไม่อยู่ในวันนี้ครับ
เสียใจ sad sad sad
今日の行った遊園地はどうだった？
今日行った遊園地で一番怖かったのは竜のやつで、こう行った時に死ぬかと思いました。
うん。
昼ごはんはケンタッキーで食べました。
はい。そして、秋とは？
Yeah, it was very fun. <laughs> I was screamed a lot and I have died many times. <laughs>
และวันนี้ผมก็ต้องมากินนัตโตะ
今から
はい。
納豆食べていきます。
うん。
คือพูดตรงๆนะคือแอบไม่อยากกินเล็กน้อยแต่ว่าคิดว่าอยากจะลอง
どうですか？
challenge ตัวเองดูนะ
うわ、伸びる。
お、お。
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ
いや、
ตอนนี้ผมตั้งเป้าละว่าจะต้องกินหมดให้ได้
イエーイ。
うーん。
大丈夫？
なるほど。
体にはいいから大丈夫。
イェーイ。
え
イエーイ。
い。よく頑張った。
じゃあ今度から朝ごはん納豆食べる。
この。
อย่าเลยดีกว่า แล้ววันต่อมาพวกเราก็ไปกันที่โรงเรียนเหมือนเดิมครับผม วันนี้เป็นวันพุธแล้ว แล้วก็คิดว่าเขายังไม่เคยเล่นกีฬากับเพื่อนผมเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าจะพาเขาไปเล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อนๆผมดีกว่า แล้ววันนี้ตอนเย็นก็มีแข่งบาสเกตบอลพอดีก็เลยพาเขามาดูด้วยครับ นี่ไม่รู้ว่าทำอะไร แต่ว่าเดินผ่านมาพอดี น่าจะ feel แบบ Angry Bird แหละมั้ง แล้วจากนั้นผมก็พาเขามาคุยกับเพื่อนๆของผมดู เผื่อเป็นการฝึกภาษาให้เพื่อนผมด้วยเหมือนกัน
Today's topic is Thailand sushi. Thailand has many sushi. Okay, let me introduce some <laughs> Doraemon sushi. Yes, it's a delicious. Thailand, every Thailand,
Allow Thailand.
Oh yes, has the
Had this a type of sushi ใช่ไหม
Yeah, แบบทุกคน everyone. Yes, it's so many type.
แล้วก็วันพฤหัสไม่มีอะไรมาก ช่วงเย็นผมก็พาเขามาคุยกับเพื่อนผมเหมือนเดิม เห็นว่าเพื่อนสนุกด้วยก็เลยคิดว่ามาด้วยก็ดี
今日は最後の日、学校へ行くという感じてる？
めっちゃ悲しい。転校したい。
僕も寂しい。
僕も悲しい。
และแล้ววันสุดท้ายที่จะได้กินข้าวร่วมกันที่โรงอาหารก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ไวมากเลยอะผมเข้าใจความรู้สึกเขานะว่า2สัปดาห์มันน่าจะไวไป แล้วก็มันมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้เจอด้วยกันเลย เขาก็จะต้องกลับญี่ปุ่นไปซะละ ช่วงคาบท้ายๆก็จะมีกิจกรรมให้มาอำลาเคตะกับอากิโตะครับ ซึ่งม.5 ก็ดูจัดได้อย่างอบอุ่นครับ ตัดภาพมาที่ม.6 นอกจากนี้เพื่อนๆของผมก็มีของที่ระลึกให้กับเคตะและก็อากิโตะด้วยครับ
Thank you. Oh, <laughs> thank you for everything. This 2 week was very, very, very fun weeks, and so please waiting and don't forget me. Thank you.
I receive culture shock, but I think SKR is very fun.
และคลิปต่อจากนี้คือคลิปที่เคตะตั้งใจตัดต่อมาตลอดสัปดาห์ เพื่อที่จะเปิดมาในวันนี้ครับ
走り出す
ซึ่งมีคนร้องก็คืออากิโตะและก็ผมนั่นเองครับ
め合う日々も避けがたくすべて終わりが来る。
あの日のきらめきも淡いときめきもあれもこれもどこか置いてくる。
変わりゆくものは仕方がないねと手を離す。軽くなる満ちてゆく。
Action.
ขอบคุณสำหรับ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ทุกคนอย่าลืมอากิโตเรเคตาด้วยนะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
Thank you.
บ๊ายบาย
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
もう一回写真。
พอจบกิจกรรมเสร็จผมก็พาเขามาคุยกับเพื่อนผมเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ไม่คิดถึงแต่จำเฉยๆ เอา picture เอา photo. You know meaning of the song?
うん、悲しい。俺も泣かないよ。
行かない。
泣かないよ。
うん、悲しい。もう最後の学校。目に焼き付けときます。あ、そうだと、
はい。
最後に学校をバックに写真。これをバックに写真撮りません？学校を。
นี่คงจะเป็นรูปสุดท้ายที่ได้ถ่ายด้วยกันที่โรงเรียนแล้วสินะ ช่วงเวลาที่รถกำลังออกจากโรงเรียนสำหรับผมเองมันคงจะเป็นเรื่องปกติที่ต้องไปกลับอยู่แล้ว แต่สำหรับเขาคงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้มาด้วยกันอย่างนี้
今日ここで何をしますか？
ショッピングです。
どういう感じ？スーパーで日本のレストランが多いから。
え不思議。タイにいるのに、日本にいる。
いるみたい。
うん。
แล้วก่อนจะลากันพวกเราทั้ง 3 คนก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ครับ หวังว่าสักวันจะได้กลับมาพบกันใหม่ ยินดีที่ได้รู้จักนะ アキト、ケイタ、この2週間僕にとって、この経験はとても素晴らしい思い出になったよ。この時間はきっと一生忘れないと思う。いつかまたどこかで3人で会えることを祈っている。これからもずっと君たちを応援しているからな。本当にありがとう。またね。